ครับ มาเด้อครับพี่น้อง นี่ มะขามอ่อนครับ ตำมะขาม แซ่บๆเด้อครับ มะขามอ่อนนี่
ตำใส่หยัง
นี่ ตำใส่ครกครับ <laughs> อันนี้ใส่อย่างไรครับเนี่ย ตำมะขามเนี่ยครับ
ใส่ปาก
ใส่ปาก อุ้ย เป็นตาน่าฮักแท้ น่าจุ๊บปากเลยฮะ คนเฮานี่ก็ได้
ถ่าย
ถ่ายอยู่
มันบอกอีหยัง
เอา
จุ๊บป่งจุ๊บปาก
เว้าจุ๊บปากนี่แหละ
พอแล้ว พอแล้ว มันเยอะเกิน
นี่ใส่ผงชูรส น้ำตาล
ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเปรี้ยว
มันเปรี้ยว ขาดบ่ได้คือตัวนี้แหละครับ
ปลาร้า
น้ำปลาร้าแซ่บนัว
สักสอง
เอา ขอดูตัวปูหน่อยค่ะ นี่นะคะ ใส่ปูดองนาค่ะ โอ้โห ดูดิ ปูดองนาตัวมันนี่ครับ นี่ครับ แซ่บแซ่บนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตำใส่เข้านำกันนะครับ กับมะขามอ่อนนะครับพี่น้อง เปิด น้ำดองอีกหน่อยนึง จะตำแดงนะครับ ปรุงใส่ตาเขาเรื่อยดิ นี่
เอาชิม
ชิม นี่ครับพี่น้อง แซ่บ แซ่บแล้วครับ
แซ่บอีหลีเด้อ
แซ่บอีหลีตัว ใช่เนาะ
เนี่ยไปหนึ่งจาน
หมดแล้ว โอ้ย เสียวฟัน นี่เลยครับพี่น้อง หน้าตา ตำมะขามอ่อนครับ ใส่ปูนาดองครับผม เบิ่งนะครับ นี่ มา เดี๋ยวชิมให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวหาที่วางโทรศัพท์ก่อน เธอนี่มันสูงๆเลยนะเว้ย เอา นี่ เออ ได้บ่ นี่ เอา ครับ ก็บ่ได้หากินง่ายๆเด้อครับพี่น้อง ปีละเทื่อ เพราะมะขามออกตามฤดูกาลเนาะ มะขามส้ม มะขามอ่อนครับ ฝักอ่อนๆ อื้อหือ แซ่บ มีแฮงอยู่ มาเด้อครับพี่น้อง มันหายาก เปรี้ยวปาก
เปรี้ยวหนูก็
หืม เปรี้ยวปาก แซ่บ แซ่บ เนี่ยตัวปู ปูดองนา แซ่บแซ่บ เมนูนี้เด็ดครับ พี่น้องอย่าว่าผมตาหวานตาอ่อนตาน้อยเด้อครับพี่น้อง อย่าหาผมว่าตาหวานใส่เด้อครับพี่น้อง โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ด้วยครับพี่น้อง